สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้วันที่ 7 เมษายนรอบบ่าย ทองลงอีก อัปเดตราคาทองล่าสุด ทองคำแท่ง ทองรูปพรรณบวกกำเนิด สวัสดีครับท่านผู้ชมอัปเดตราคาทองวันนี้ตามประกาศสมาคมค้าทองคำรอบบ่าย ราคาทองปรับราคาลดลงอีก 50 บาท ส่งผลให้วันนี้ทั้งวันราคาปรับลดลง 100 บาท ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อที่ 30,400 บาท ขายออกที่ 30,500 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อที่ 29,850 บาท และขายออกที่ 31,000 บาท ราคาทองโลก Gold spot อยู่ที่ระดับ 1,927 ดอลลาร์ต่อออนซ์ดัชนีเงินดอลลาร์ 99.62 จุด ค่าเงินบาทกลับมาแข็งค่าอยู่ที่ 33 บาท 42 สตางค์ต่อดอลลาร์ครับ ต่อไปก็จะเป็นราคาทองคำแท่ง บวกค่าบล็อกหรือว่าค่าพรีเมียม และทองรูปพรรณบวกค่ากำเนิดโดยเฉลี่ย ซึ่งแต่ละร้านจะไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นส่วนลดและลวดลายครับ จะมีราคาตั้งแต่ 1 กรัมถึง 20 บาทนะครับที่ทำตารางและราคาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับ ก็สามารถตรวจสอบได้เลย ทางหน้าร้านบางร้านอาจไม่ตรงกันเนื่องจากจะมีหักส่วนต่าง 2-5% นะครับท่านผู้ชมในส่วนของราคารับซื้อ หรือราคาขายออกก็จะมีค่ากำเนิดนะครับที่เพิ่มเข้ามา ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ติดตามสถานการณ์ราคาทองคำกับทาง TEWAN Channel อีกครั้งว่า ช่วงสงกรานต์นี้ราคาทองจะร่วงหรือว่าจะพุ่งนะครับ ท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรหรือข้อเสนอแนะ ก็สามารถพูดคุยทักทายคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ